สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนนะครับเป็นเลขดับเป็นสูตรดับนะครับ สำหรับในส่วนของสคริปต์นะครับผมขอใช้แนวทางย้อนหลังนะครับนะ ก็คือย้อนหลังเลย ดับหน่วยบนนะครับ61งวดนะครับผมใช้เอกสารตัวเก่านะครับดับ61งวดสถิติตั้งต้นที่ผม ใช้คำนวณ1 16 มีนา 2562 จนถึงวันที่1 พฤศจิกายน 64 รวมทั้งหมด61งวดติดต่อกันนะครับผมก็จะ เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นในการตัดสินใจเลือกนะครับตัวเลขที่เด่นนะครับ ในส่วนของเลขดับหลักหน่วยนะครับก็มีอยู่1สูตรที่หลุด2ครั้งนะครับก็คือ ดับอยู่59งวดนะครับดับอยู่59งวดนะครับ มันจะมี หลุด1ครั้งนะครับก็คืออยู่ที่1 2 3 4 5มี5สูตรที่หลุด1ครั้งก็คือ ดับอยู่60งวดและก็อีก1สูตร หลุด2ครั้งดับอยู่59งวดก็คือสูตรที่6นะครับสูตรนี้นะแนวทางย้อนหลังนะครับผมจะให้ดูตั้งแต่วันที่1มิถุนายน64นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะให้ดูในส่วนของเลขที่มันหลุดและกันนะครับมันจะดูได้ง่ายๆนะครับผมนะฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับก็ ไฮไลท์ก็จะเป็นเลขตัวที่ออกนะครับหรือว่าเลขเด่นนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของเลขดับที่หลุดนะครับ1สิงหานะครับหลุดเลข1หลุดเลข1นะครับผมนะ หลุดนะครับ มาดู16สิงหาหลุดที่เลข0นะครับผมนะ แล้วก็วันที่1กันยาไม่หลุดนะครับดับอยู่นะครับ วันที่16นะครับผมวันที่16นะครับหลุดนะครับเลข5หลุดนะครับ วันที่1ตุลานะครับดับอยู่นะครับผมนะ3 4 5 4 3 4 3 4 5นะครับดับอยู่ วันที่16ตุลานะครับหลุดที่เลข2นะครับ และก็วันที่1พฤศจิกายนนะครับหลุดที่เลข7นะครับหลุดที่เลข7สำหรับสูตรนี้หลุด2ครั้งนะครับผมนะ61งวดหลุด2ครั้งนะครับ ก็ สำหรับในส่วนของวันที่16พฤศจิกายน64นะครับก็ได้แนวทางนะครับได้แนวทาง ความน่าจะเป็นว่าตัวเลข ไม่น่าจะมานะครับก็คือเป็นเลขดับนั่นเองนะครับผมนะ52 5203 5203 นะครับผมไม่มาหลักหน่วยบนนะครับ5203นะครับผมจะเอาในส่วนของ เลขตารางมาเปรียบเทียบดูนะครับ5203นะครับที่ไม่มานะครับก็คือหลักหน่วยนะครับผม5203ก็คือ50นี่แหละไม่มาหลักหน่วยนะครับผม ในส่วนของ เลขที่เป็นเลขเด่นนะครับก็จะเป็นเลข1นะครับ014นะครับ1 4 6 7 8 9 1 4 6 1 4 6 7 8 9นะครับตัวเด่นหลักหน่วยบนนะครับ1 4 1 4 6 7 8 9นะครับผมนะ1 4 6 7 8 9นะครับก็จะมีในตารางก็จะมี4ตัวครับ9 1 4 6นะครับก็ ให้เน้นไปที่เลข9นะครับหลักหน่วยนะให้เน้นไปที่เลข9นะครับหลักหน่วย นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับคู่ให้เป็นคร่าวๆนะครับผมนะ4 6 9ครับผม3ตัวบน4 6 9นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม จับให้นะครับจับให้นะครับก็ลองดูครับผมเป็นแค่แนวทาง สำหรับในส่วนของเลขดับ บนทุกหลักนะครับ ดับบนทุกหลักน่าจะเป็นเลข5นะครับผมนะ จะเป็นเลข5เนี่ยขออนุญาตนะครับผม ใช่แล้วครับผมดับบนทุกหลักจะเป็นเลข5นะครับ5ไม่มาบนนะครับหลักร้อยไม่มาเลข5หลัก10ไม่มาเลข5หลักหน่วยไม่มาเลข5 5ดับบนทุกหลักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็ นำไปใช้ได้นะครับไม่ชอบก็ให้ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางสำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ